ว่าการสวดมนต์มันสำคัญแค่ไหนคะ
โอ้โห หลวงพ่อท่านบอกว่า ต่อให้เองใหญ่เองรวยเองจนเองใหญ่กระทั่งอะ เองตายแน่ท่านบอก ตอนที่เองตายเนี่ย เองบังคับธาตุไม่ได้มันถึงตาย ธาตุมันบีบเองเองจำเป็นต้องออก อย่างเองปวดหัวปวดท้องอะไรก็ตาม มันมีสองทางที่เองจะ คือเองต้องกินยาให้หายหรือไม่เองต้องออกจากร่าง ตาย แล้วถ้าแม่ชีไม่ฝึกล่ะ แม่ชีจะออกยังไง ไปไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหม ท่านให้ฝึกเตรียมตัวตายโดยตรงเลยนะเนี่ย <laughs> ถ้าเราเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เรื่อง เนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะฮะ ไม่มีใครไม่สวดมนต์หรอกไม่ใช่ นี่เรื่องจริง บทสวดมนต์แต่ละบทนะคือธรรมะละท่านว่า ครูบาอาจารย์ในโบราณนะท่านแบกหนังสือไปที่ป่าที่ไหน บริกรรมสั้นๆแค่นี้เอง บางองค์บริกรรมพุทโธบางองค์บริกรรมธัมมาอรหังบางองค์บริกรรมพุทธังสรณังคัจฉามิแค่นั้น บางองค์ก็บริกรรมอิติปิโสกลับไปกลับมาบางองค์ก็ ใช้จักรพรรดิของเราเนี่ย บริกรรมจนจิตมันเบาๆอ่ะ ใช่ไหมเพราะจิตมันเบาเนี่ย มันก็เข้าใจนะ เข้าใจตัวเองที่แรก เข้าใจยังไงอ่ะไอ้ตัว memory เนี่ยไอ้ตัวบันทึกเราเนี่ย มันจะรู้เลยว่าเราทำอะไรมา เพราะสิ่งที่เราทำไว้เนี่ย จะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย มันทำไว้ในโลกนะ ทิ้งไว้ในโลกแต่จิตเราตัวเราเนี่ยเป็นตัวบันทึกใช่ไหม ถ้าเราคิดมันอ่ะมันมานะฮะ มาบางคนมาเป็นวันเลย ผัวเมียเนี่ยเถียงกันที เถียงกันมาเลย5 นาทีหมดเลย ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกจนถึงเดี๋ยวนี้เพราะอะไรอ่ะเพราะโกรธไง ความไม่ดีออกมาหมดเลยนั่นคือตัวบันทึกอ่ะ จะ เบรกตัวบันทึกเนี่ยได้เนี่ยก็คือ การห่างจากมันนั่นเอง เราสวดชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ยเราห่างนะฮะ ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานนะฮะ ห่างจากความโกรธความโลภความหลงห่างจากความไม่ดีทั้งหมดชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ที่ถ้าเราสวดชั่วโมงหนึ่งอะตลอดชีวิตอะวันละชั่วโมงนะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ใช่ไหม กลัวตายไหม ไม่กลัว ไม่กลัว พอมันบีบเรากูก็ไปแล้วกูไม่อยู่กูก็ไปเกิดใหม่ ง่ายนะไม่ใช่ยาก ศาสนาพุทธ ไม่ใช่ยากอะไรท่านบอก ไอ้คนไปบอกนะบอกยาก มันก็เลยทำยาก มันทำไม่ยากท่านบอก ทำไงถ้าเองถึงจะหยุดให้มันคิดเรื่องเราในอดีตได้แค่นั้นเอง ให้จิตมันเบาๆเบาๆ ไอ้เบาๆเนี่ยคือมันไม่รำคาญนั่นแหละท่านมามันไม่รำคาญ เมียด่าก็ไม่รำคาญผัวด่าก็ไม่รำคาญถึงรำคาญก็ไม่นาน มันรำคาญมันกินธาตุเรานะ แต่มันจิตมันควบคุมอยู่ใช่ไหมถ้าเราคานเมื่อไหร่ก็โอ้โห ทั้งตัวเลยไป ถ้าเราเบรกสิ่งพวกนี้ได้เนี่ย อายุยืนฮะ โรคน้อยฮะ แก่ช้า โรคทุกวันนี้นะท่านบอก ไอ้โรคเบาหวานโรคความดันโรคมะเร็งเนี่ยโรคหัวใจประมาณเนี้ย มันไม่มีสิทธิ์มากินเราได้หรอก เพราะเราไม่นึกถึงมัน แล้วไม่ต้องไปกินยาด้วยท่านบอก ถ้าหลวงตาใหญ่นะหลวงตาจะให้คนในประเทศไทยในสวดมนต์วันละ3 ชั่วโมงด้วยครับออกกฎหมายแล้ว3 ชั่วโมง10 ปีข้างหน้าโรงพยาบาลคนน้อยมากเลยฮะ งบประมาณไม่ต้องเสีย เอาในเรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะ อย่าให้เป็นใหญ่ก็แล้วกัน เอาไม่ใช่ถาม เป็นไงสวดมนต์แล้วเป็นไงล่ะ มีปัญหาอย่างเดียวคือขี้เกียจไหม ลืมไหมใช่ไหมท่านหลวงพ่อท่านเองก็เอาตามเวลา ว่างๆก็คือ ก่อนนอนตื่นนอนกินข้าวอาบน้ำขับรถไปทำงานเองก็ ปิดมัน ไม่ต้องไปฟังแล้วเพลงไม่ต้องดูแล้วข่าวสวดมนต์ดีกว่า ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆ ความรู้สึกทางโลกมันมาจากไหนอ่ะจากตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมล่ะ พอมันห่างเนี่ย มันอยู่ใน มนต์อ่ะ อยู่ในบทสวดซึ่งบทสวดมันอยู่ในโลกเนี่ย มันมีทั้งโลกและธรรม ไม่รู้อะไรเป็นไปไม่ได้หรอกครับ